เราจะสร้างความน่าเชื่อถือให้แบรนด์บุคคล แบรนด์ร้านค้าแบรนด์สินค้าได้ยังไง ด้วยวิธีอะไร ให้ใช้ต้นทุนที่น้อยที่สุด เร็วที่สุด แล้วมันมีกระบวนการยังไง ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับ คุณจะต้องใช้เครื่องมือให้ถูกออนไลน์คำถามคือแล้วกระบวนการสร้างเป็นยังไง กระบวนการสร้างสิ่งนี้ผมเรียกว่า online process เป็นกระบวนการของออนไลน์ มันมีอยู่ประมาณ สาม ขั้นตอน คุณต้องดึงคนให้ได้ เมื่อดึงคนเสร็จคุณก็ปิดการขายครับ ปิดการขายเสร็จทำยังไงก็ได้ครับ ให้เขาซื้อซ้ำครับ online process มี สาม อย่าง traffic มีที่ไหนบ้างครับ คนอยู่ที่ไหนบ้างครับ ทุกวันนี้คนอยู่ใน Facebook ใน TikTok ใน ไอ จี ใน YouTube สร้างตัวตนสร้างยังไงครับ สร้างผ่าน สาม อย่าง หนึ่ง คืออะไรครับ คอนเทนต์ครับ ให้ How to ให้ทางแก้ ให้ความบันเทิง ดึงคนด้วย สาม อย่างนี้ครับ วิธีการสร้างมีกี่รูปแบบ มีผ่านคอนเทนต์ทั่วไป short video มีไลฟ์พอดแคสต์นี่คือวิธีการดึงคนของผม คำคมตอนเช้าของผมคือการดึงคน พอดแคสต์คือการดึงคนหมดเลย ใครติดตามสมองไหล คำคมตอนเช้าคือการดึงคน คลิปให้ How to คลิปให้ทางแก้ ให้ความบันเทิงไลฟ์ พวกนี้คือตอนนี้ผมทำ process นี้อยู่ ดึงคนเสร็จแล้วทำอะไรต่อครับ ปิดการขายครับ ปิดการขายทำได้ผ่าน สาม อย่างครับ หนึ่ง คือการขายแบบโพสต์ขายป้ายยา ถ้าใครอยากรู้ว่าโพสต์ขายป้ายยาทำไงผมแนะนำครับ ไปเรียนในคลาส Content Make Money ผ่าน Inbox ครับ ผ่านไลฟ์ครับ ปิดการขายแบบเขาเรียกว่า speak to sale การพูดไลฟ์ทั่วไปกับปิดการขายผ่านไลฟ์ต่างกันนะไลฟ์ปิดการขาย speak to sale หมายถึงการใช้จิตวิทยาการขายในการไลฟ์ สมมุติว่าคุณสามารถดึงคนมาได้แล้ว คุณดึงคนมาได้แล้ว คุณปิดการขายผ่าน สาม อย่างนี้ได้แล้วทำยังไงให้เขาซื้อซ้ำและการซื้อซ้ำนี่แหละครับ คือกุญแจของการที่คุณจะเป็นเสือนอนกินครับ ทุกวันนี้เซเว่นเป็นเสือนอนกินเพราะคุณเข้าไปเซเว่นซ้ำๆหรือไม่เซ็นทรัลเป็นเสือนอนกินเพราะคุณเข้าไปซ้ำๆหรือไม่ สินค้าต่างๆที่เจ้านายเอ่อที่เจ้าของแบรนด์เขาไม่ต้องมาขายเพราะคุณใช้งานซ้ำๆหรือไม่ แล้วข้อ สามจำได้ไหมเมื่อกี้ เมื่อคุณปิดการขายแล้วเขาเอาสินค้าคุณไปใช้งาน แล้วมันเกิดอะไรครับ ใช้งานได้ดีทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น ดีขึ้นต้องดีขึ้น สี่ อย่างนะ เรื่องงานเขาดีขึ้นไหม เรื่องเงินเขาดีขึ้นไหม เรื่องสุขภาพเขาดีขึ้นไหม เรื่องความสัมพันธ์เขาดีขึ้นหรือเปล่า คนเราเนี่ยความอยากเป็นใหญ่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาใช้สินค้าคุณแล้วมันอร่อย มันดี มันอร่อยแล้วก็อยากกินอีก ใช้ดีแล้วก็อยากดีอีก มีเงินแล้วอยากมีเงินมากขึ้นอีก งานดีขึ้นแล้วอยากงานดีขึ้นอีก ความสัมพันธ์ดีขึ้นแล้วอยากได้อีก สุขภาพดีขึ้นฉันก็อยากดีอีกเมื่อมันเป็นอย่างนั้นมันจะเกิดการซื้อการซื้อซ้ำคราวนี้แหละซื้อซ้ำทำยังไงให้เขาซื้อซ้ำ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 ล่ะคุณจะต้องเปลี่ยนสินค้าคุณเป็น service ครับหรือเป็นบริการครับแล้วก็ทำ subscription model คือทำโปรแกรมรายเดือนทำ ซี อาร์ เอ็ม ขายสินค้า ซี อาร์ เอ็ม คือการบริหารลูกค้าสัมพันธ์การสร้างทีมขึ้นมาแล้วดูแลลูกค้า สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ Service จะมาจากไหนทำยังไงให้เขาซื้อ Service ซ้ำสิ่งนี้คุณต้องแปลงครับ คุณต้องแปลงสินค้าคุณเป็นบริการให้ได้ครับ เช่นคุณขายหนังสือภาษาจีน คุณแปลงเป็นบริการได้ไหมล่ะ เป็นคอร์สภาษาจีน หรือผมเนี่ย ผมขายหนังสือใช่ไหม ผมแปลงเป็นบริการได้ยังไงครับ หนึ่ง ผมแปลงเป็นคอร์สออนไลน์ สอง ผมแปลงเป็นคลิปไลฟ์แบบนี้แล้วทำย้อนหลังใน VIP เห็นไหมแปลงจากหนังสือเป็นบริการเนี่ยบริการเขาเรียกว่าเป็นเหมือนวิทยากรออนไลน์อะไรประมาณนั้นนะและคุณก็ซื้อ VIP ไปจ่ายรายเดือนกับผมใน VIP ไปซื้อคอร์สออนไลน์ต่อ นี่คือคุณคุณต้องทำบริการต่อ หรือคุณบริคุณทำอาหารเสริมลดความอ้วนคุณมีบริการคอร์สดูแลสุขภาพไหมนะหรือใครขายครีมอะไรพวกเนี้ย มีบริการคุณอาจจะเปิดร้านนวดขึ้นมานวดหน้าได้หรือเปล่า คุณต้องมี service ครับทำบริการขึ้นมา บริการเสร็จปุ๊บทำ subscription ทำให้มันเป็นรายเดือน ตอนนี้คุณก็ทำให้มันเป็นระบบอัตโนมัติผ่านโมเดล สาม อย่าง ไปทีละ step step ที่ผมบอกเมื่อกี้คืออะไรครับ step สาม อย่างคืออะไรครับ หนึ่ง คือบุคคล ตอนแรกใช้บุคคลก่อน ใช้บุคคล ใช้บุคคลในการดึง traffic ก่อน ดึงคน ให้ content ให้ how to พอเป็นบุคคลเสร็จปุ๊บ สินค้าครับเป็น product สินค้า พอสินค้าเสร็จก็ร้านค้า ร้านค้าเสร็จปุ๊บ คุณก็ค่อย exit exit คือออกจากธุรกิจไปทำอย่างอื่นได้ครับ พอคุณทำไปจนถึง stage ของแบรนด์ร้านค้าได้แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคืออะไรครับ เงินที่จะเข้ากระเป๋าคุณโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องทำงาน